ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนไส้กรองอากาศในห้องโดยสารครับ ก็คือไส้กรองแอร์นั่นเองนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนที่ศูนย์ก็จะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นเคมีอะไรออกมานะครับ เราก็สามารถหาซื้อข้างนอกได้นะครับ ที่เขาแบบว่า ทำเทียบแล้วก็ดูไซส์ดูขนาดดูรุ่นนะครับ วิธีการแกะเนี่ยมันอาจจะมีขั้นตอนมากกว่ารถญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องมีการรื้อขันน็อตนะครับ ซึ่งการขันน็อตออกมานั้นเนี่ยการใช้สกรูเนี่ยก็จะต้องเป็นแฉกแบบนี้ครับ เขาจะไม่เหมือนกับ สกรูทั่วไปนะครับ เหมือนเป็นดาว นะครับ แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเลือกตัวใหญ่ๆให้ดู นี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราจะต้องซื้อ อ่าชุดไขควงนะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยครับ ใน สื่อออนไลน์ก็มีขายครับ เดี๋ยวเราไปไขพร้อมกันนะครับ ว่าจะต้องถอดน็อตตัวใดบ้างนะครับ แล้วต้องแกะพลาสติกใดออกมาบ้างครับ เดี๋ยวเราไปรับชมครับ น็อตตัวที่หนึ่ง น็อตตัวที่สองครับ และน็อตตัวที่สาม ไขออกมาเลยครับ ด้วยหัวเบอร์สิบห้าครับ แล้วเราจะเห็นไส้กรองครับ เราก็ต้องงัดตัวล็อกคลิปล็อกซ้ายขวาเนี่ยครับ ออกทั้งสองเลยครับ เนี่ยครับ แล้วมันจะหล่น <laughs> หล่นทั้งคู่เลยครับ แล้วก็สไลด์ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดึงลงมาเลยครับ สี่ปีผมไม่ได้เปลี่ยนเลยตั้งแต่ทำคลิปแรก สภาพเป็นยังไงบ้าง ขอลองชมหน่อย เฮ้ย ก็ยังใหม่อยู่นะเนี่ย <laughs> ยังใหม่อยู่เลยอ่ะ ดูเหมือนใหม่ แต่ถ้าไปดู โอ้โห โอ้โห มันก็ดูดอยู่เยอะอยู่นะเนี่ย แต่มันก็ยังถือว่าแบบ เออ สี่ปีอะ แต่รถคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแหละ เปรียบเทียบ อันนี้อันเก่าครับ อันนี้อันใหม่ โอ้ สีต่างอยู่ รหัส part number ครับ เอ สองศูนย์สี่แปดสามศูนย์ศูนย์สองหนึ่งแปด ครับ วิธีใส่กลับครับ เอาด้านมนด้านซ้ายเนี่ยครับ ไว้ด้านในครับ แล้วก็ยัดขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ล็อกครับ